ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ผมขอเชิญทุกท่านร่วมภาคภูมิใจกับหนึ่งในยุทธปัจจัยที่ทรงคุณค่าและทันสมัยของกองทัพอากาศไทย เครื่องบินขับไล่ฝึกขั้นสูง KAI T ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle T ห้าสิบ ที เอช เป็นเครื่องบินขับไล่ฝึกสมรรถนะสูงที่ได้รับการออกแบบและพัฒนาจากประเทศเกาหลีใต้ โดยบริษัท Korea Aerospace Industry หรือ KAI ร่วมมือกับบริษัทชั้นนำด้านการบินของโลก จุดมุ่งหมายขององค์การพัฒนาคือเพื่อสร้างเครื่องบินฝึกที่สามารถจำลองการปฏิบัติการของเครื่องบินรบรุ่นใหม่ได้อย่างแท้จริง กองทัพอากาศไทยได้คัดเลือก T ห้าสิบ ที เอช เพื่อใช้ฝึกนักบินให้มีความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจในสภาวะการรบสมัยใหม่ ด้วยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งความเร็วสูงสุดเกือบ หนึ่งจุดห้า มัคความคล่องตัวสูงและระบบอาวุธและเรดาร์ที่ทันสมัย เครื่องบินรุ่นนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่เครื่องฝึก แต่ยังสามารถปฏิบัติการรบได้จริงในบางภารกิจ จุดเด่นของ T ห้าสิบ ที เอช คือห้องนักบินที่ใช้ระบบ Glass Cockpit แบบเดียวกับเครื่องบินขับไล่ไอพ่นรุ่นล่าสุด ทำให้นักบินฝึกสามารถปรับตัวสู่เครื่องบินรบสมรรถนะสูงได้อย่างราบรื่น นอกจากนี้ยังมีระบบฝึกการยิงอาวุธการทำภารกิจโจมตีภาคพื้นดินและการรบในอากาศ ซึ่งสามารถฝึกได้ทั้งในสภาพจำลองและการบินจริง การเข้าประจำการของ T ห้าสิบ ที เอช ไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถในการฝึกของกองทัพอากาศ แต่ยังยกระดับความมั่นใจให้กับนักบิน และเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐเกาหลี ในฐานะคนไทยเรามีเหตุผลทุกประการที่จะภาคภูมิใจกับการที่กองทัพอากาศของเราได้ครอบครองเครื่องบินที่ทรงประสิทธิภาพเช่นนี้ T ห้าสิบ ที เอช ไม่เพียงแต่เป็นครูฝึกบนท้องฟ้า แต่ยังเป็นเสมือนผู้พิทักษ์อธิปไตยและสันติภาพของประเทศ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟัง และขอให้เรามุ่งมั่นสู่อนาคตที่มั่นคงและปลอดภัย ร่วมกันรักษาท้องฟ้าไทยให้สงบงามดั่งปีกทองแห่ง Golden Eagle KAI T ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle คือเครื่องบินขับไล่ฝึกขั้นสูงสมรรถนะสูงที่กองทัพอากาศไทยนำเข้าประจำการ เพื่อใช้ฝึกนักบินให้ก้าวสู่การปฏิบัติภารกิจด้วยเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เครื่องบินรุ่นนี้พัฒนาโดยบริษัท Korea Aerospace Industry ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการบินระดับโลก มีความเร็วสูงสุดเกือบ หนึ่งจุดห้า มัคพร้อมระบบอาวุธและเรดาร์ทันสมัย ห้องนักบินใช้ระบบ Glass Cockpit แบบเดียวกับเครื่องบินรบยุคใหม่ ช่วยให้นักบินฝึกปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว T ห้าสิบ ที เอช สามารถฝึกการรบทั้งในอากาศและโจมตีภาคพื้นดินได้ ทั้งในสภาพจำลองและการบินจริงนอกจากบทบาทการฝึกเครื่องบินรุ่นนี้ยังสามารถเข้าร่วมปฏิบัติภารกิจจริงได้ในบางสถานการณ์ การเข้าประจำการของ T ห้าสิบ ที เอช จึงเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทย และเป็นสัญลักษณ์แห่งความร่วมมืออันแน่นแฟ้นระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐเกาหลี ด้วยสมรรถนะที่ครบถ้วน KAI T ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle จึงไม่เพียงเป็นเครื่องมือฝึกนักบิน แต่ยังเป็นผู้พิทักษ์น่านฟ้าไทย เสริมความมั่นคงและสันติภาพให้กับประเทศ